สวัสดีค่ะ สุธิดาบุญเกลี้ยง จาก ที วี iClick ค่ะ
Let me share our achievement after T M T H completed the legal integration on the third February.
เริ่มต้นวันนี้ผมขอเล่าถึงความคืบหน้าหลังจากที่กระบวนการควบรวมกิจการทางกฎหมายของเราได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นับตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
We are making significant progress in operation and office integration.
จากวันนั้นนะครับเรามีความคืบหน้าของการควบรวมเดินหน้าไปมากไม่ว่าจะด้าน Operation หรือแผนการรวมสำนักงานก็ตาม
I'm happy to inform you that we will relocate head office to S and A Building in Silom, where all staff can work and collaborate together.
ผมมีความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าเรามีแผนที่จะย้ายสำนักงานใหญ่ของเราไปอยู่ที่อาคาร เอส แอนด์ เอ บนถนนสีลม ซึ่งก็จะทำให้พนักงานของเราทั้งหมดได้ร่วมทำงานเป็นทีมเดียวกัน
This relocation will bring us further efficiency and effectiveness of operation to contribute to our customers, business partners, and Thai society.
การย้ายสำนักงานของเรามาไว้ที่นี่ ผมมองว่าจะช่วยเสริมประสิทธิภาพ และก็เพิ่มประสิทธิผลในการให้บริการลูกค้า คู่ค้าตลอดจนสังคมไทย
Even under COVID nineteen situation and slowdown economy, we have prepared ourselves to provide better customer experience to achieve further growth.
ภายใต้ความท้าทายจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจ แต่บริษัทของเราก็ได้เตรียมความพร้อมภายในองค์กรในด้านต่างๆ เพื่อที่จะมอบบริการให้ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเราก็หวังที่จะสร้างการเติบโตในอนาคต
Staff from both companies have been working well together and fully motivated.
ที่ผ่านมาพนักงานของทั้งสองบริษัทได้ต่างร่วมมือกันวางแผนในการที่จะช่วยขับเคลื่อนบริษัทด้วยกัน
Now T M S T H is ready to challenge the future growth.
ขณะนี้